แกะกล่องเสร็จไปแล้วทีนี้เราก็จะมาเริ่มบินนะครับ ก็ใส่แบตเตอรี่ ที่ ตัวโดรนนะครับ แล้วก็ใส่ฐานที่รีโมท แล้วก็เปิดนะครับ กดค้าง ลองปิ๊บปิ๊บสองครั้งนะครับ เปิดรีโมท ดันขึ้น ดันลง ดันขึ้น ดันลง อ่า แล้วมันก็ร้องปิ๊บปิ๊บนะ เชื่อมต่อกันแล้ว ทีนี้ก็มา เปิดโทรศัพท์นะครับ เข้าไปที่ตั้งค่า แล้วก็ Wi-Fi นะครับ แล้วก็รอนะครับ ขึ้นมา เอ็กซ์ วัน จี พี เอส นะครับ เชื่อมต่อเข้าไป แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับ ชื่อแอปพลิเคชันจะเป็น ดับเบิลยู แอล จี พี เอส นะครับ แล้วก็เลือก เลือกโมเดลนะครับ เอ็กซ์ วัน Drone นะครับ แล้วก็ Start Flying อ่า ทีนี้มันจะขึ้นเตือนมาอย่างนี้นะครับ ให้เรา calibrate นะครับ calibrate ก็กดเนี่ยครับ ปุ่มซ้ายก็คือปุ่มปรับ speed ค้างไว้นะครับ อ่า มันร้องติด ทีนี้เราก็มาเริ่ม calibrate นะครับ ในหน้าจอเขาก็จะบอกนะครับ ให้เราหมุน โดรนจับ ขึ้นมา แนว แนว แนวนอนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หมุน อ่า พอเราหมุน แนวนี้ได้แล้วนะครับ มันก็จะ เป็นรูปเปลี่ยนมาแนวนี้นะครับ แล้วก็ให้เราหมุนเหมือนเดิม อ่า ทีนี้ พอเรา calibrate เสร็จนะครับ ตัว หน้าจอนี้มันก็จะหายไปนะครับ เดี๋ยวผม ดูก่อนนะ ผมเหมือนผมจะลืม ลืมแคปหน้าจอไว้ ลืมแคปวิดีโอหน้าจอไว้ อ่ะ ทีนี้มัน แบตเตอรี่ผมจะหมดแล้ว ผมก็ น่าจะไม่ได้แคปหน้าจอไว้นะ เดี๋ยวก็บินกันสดๆไป อ่ะ ลืมบอกนะครับ ตอนแกะกล่องเมื่อกี้ ที่ใส่ โทรศัพท์นะครับ ก็อยู่อย่างนี้ดึงขึ้นมา พอเรา calibrate เรียบร้อยนะครับ สังเกต มุมซ้ายมือครับ จี พี เอส Signal Auto Fly นะครับ ก็คือสามารถบินได้แล้ว ตัวนี้ก็จะบอกสัญญาณ จี พี เอส นะครับ สิบเอ็ด ดวงนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Please load your Memory Card Wi-Fi อะไรต่างๆนะครับ Speed Unlock ปรับกล้องนะครับ ขึ้นลงถ่ายรูปอะไร อันนี้เราก็ สามารถ ติดเครื่องได้แล้วนะครับ ผมก็จะ take off ขึ้นมาครับ ถ้ามี จี พี เอส มองเห็นไหมเอ่ย นี่ครับ drone อยู่ข้างบน รีโมทอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวผม ผมเอา drone ขึ้นสูงเกินไปนะครับ เนี่ยครับ ถ้ามันจับ จี พี เอส ได้แล้วมันก็จะนิ่งประมาณเนี้ยนะครับ ผมขอถ่ายแต่ตัว drone แล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปบินกันดูนะครับ
Vibration fly, crazy desire. Don't be so shy. Don't be so shy. Vibration fly inside the ceiling, crazy desire. The roof is shaking. Don't be so shy. Champagne is flowing. When I get that light, then now we feel it in a fire. When I get those vibes, this time we bring the music higher. When I get that light, then now we feel it in a fire. When I get those vibes, this time we bring the music higher. Fire, fire. Vibration fly, crazy desire. Don't be so shy. Vibration fly inside the ceiling, crazy desire. The roof is shaking. Don't be so shy. Champagne is flowing.